ถึงกับอีกหนึ่งสาวงามวัยทีนต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการประกวดมิสทีนไทยแลนด์นั่นเองนะครับ ตอนนี้น้องคนนี้แต่งตัวมาแปลกที่สุดแล้วนะครับ พร้อมกับแสดงความสามารถพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบิวตี้นะคะ
ชื่อจริง
รัตยาพรภักดีล้นค่ะ อายุสิบเจ็ด
อืม
ปีนะคะ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตอนนี้เรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
นารีนุกูลค่ะ
นารีนุกูลนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เป็นไงถึงมาประกวดเวทีนี้ครับเป็นไงบ้าง
คือพอดีตัวบิวตี้เองนะคะ ตอนแรกยังไม่ทราบข่าวค่ะ เพิ่งกลับมาจากหัวหิน แล้วคุณแม่ก็โทรบอกว่าคุณแม่กำลังสมัครมิสทีนไทยแลนด์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม นี่คุณแม่เป็นคนผลักดัน
ค่ะคุณแม่เป็นคนดันค่ะแม่ดันค่ะ
เป็นคนดันเลยนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับอ้าวความใฝ่ฝันนะครับ
ความใฝ่ฝันนะคะ อยากเป็น
อืม
ตอนแรกนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยอยากเป็นดารา
ดารา
อยากเป็นดาราค่ะ แล้วก็
เล่นบทอะไรครับ
เป็นบทนางร้ายค่ะ
นี่หน้าหวานอย่างนี้เล่นนางร้าย
ค่ะมันเป็นอะไรที่ท้าทายดีค่ะชอบ
ใช่ไหม
<laughs> กรีดกราด <laughs> ค่ะ
นะแต่ นะแต่ว่านักแสดงเรานี่ก็ต้องเล่นได้หลายบทบาทนะนี่อาจจะเป็นนางเอกก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ยังไม่แน่นะคะ <laughs> ค่ะ
นี่ ไม่แน่นะครับไม่แน่ได้อะไรจากการประกวดครั้งนี้บ้างครับ
คงคิดว่านะคะถ้ามาที่นี่คงจะได้ประสบการณ์มากๆเลยอะค่ะ เพราะว่า
อืม
ไม่เคยมาเวทีที่ใหญ่ระดับภาคขนาดนี้อะค่ะไม่เคยเลย
ใช่ไหม
แล้วก็ได้เจอเพื่อนแบบต่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคย เคยประกวดอะไรแบบนี้ไหมครับ
เคยแค่ประกวดประกวดของเอ่อลันโพมค่ะสาวหน้าใสแค่นั้นนะคะ
ครับ อันนี้สาวหน้าใสจริงๆนะยอมรับเลยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ความสามารถพิเศษวันนี้เอาอะไรมาโชว์
ก็ วันนี้เอารำค่ะ มาจากภาคอีสานก็ต้องมีเซิ้งอะค่ะเป็นอีสานม่วนซื่นค่ะ
มีเซิร์ง อ่านะเอาเป็นว่าพูดถึงความสามารถแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาได้เซิร์งให้เราดูกันดีกว่านะครับเอาแบบเล็กๆเล็กๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูความสามารถของน้องกันครับโอเคนะแหมรำสวยงามมากๆเลยนะครับฝึกมานานไหมฮะ
อ่า <laughs> ค่ะ เออ เล็กๆเลย ก็ปกติเป็นนางรำของเรียนอยู่แล้วค่ะ
มันนางรำนางไห่ได้ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
<laughs> นะครับอ้าวมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับที่เราจะไปถึงแบบ
<laughs> ค่ะ ประมาณ
ฝัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ
ของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกที่อีกที่เหลือแล้วครับ
อีกยี่สิบอยู่ที่กรรมการค่ะ
อืมอ้าววิงวอนขอกรรมการหน่อย
นะ ค่ะกรรม
การค่ะลูกไก่ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ ก็อยากจะทำความทำตามความใฝ่ฝันของตัวเองให้ได้นะคะ ก็กรุณาให้คะแนนเยอะๆแล้วก็ให้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับวอนขอกันไปนะ
การค่ะ
<laughs> นะครับแน่นอนนะครับแหมสาวสวยแบบนี้อาจจะไปเตะตากรรมการของเราก็ได้
ฟรีคิกเลยนะคะ
ที่คลิกไปเลยนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องบิวตี้มากขอบคุณครับ
ชอบมาทำให้รักแล้วมาหักอกกันโดนกลางหัวใจกลางหัวใจให้เธอช่วยมารับไปเธอคงไม่ใจร้ มาทำอย่างคนนั้น ก็ใจมันเป็นแผลว่าเธอช่วยคอยมาพยาบาลอากาศอย่างนี้
เป็นเพียงแค่ภาพบางส่วนนะครับที่เราไปให้สัมภาษณ์แล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับที่เราจะเฟ้นหาสาวงามวัยทีนตรงนี้นะครับในภาคอีสานของเรานี่แหละไปประกวดกันที่กรุงเทพมหานครนั่นเองครับถือว่าเป็นเวทีอีกหนึ่งเวทีนะครับที่เป็นเวทีสร้างผลงานเขาเรียกว่าสร้างผลงานเลยนะครับให้กับวัยทีนของเราได้เช่นเดียวกันนะซึ่งการประกวดครั้งนี้นะครับเขามีธีมนั่นเองเขาเปรียบสาวงามกับเป็นตุ๊กตาแต่ว่าคนไหนจะเป็นตุ๊กตาที่เป็นที่หนึ่งของ Miss Teen Thailand ในปี สองพันแปด นี้ต้องรอติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับรายการเราหมดเวลาลงแล้วนะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับน้องๆคนไหนนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีไอเดียเจ๋งๆหรือว่าไอเดียเด็ดๆนะรวมไปถึงกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับส่งได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้กันก็แล้วกันนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับทาง kctv สิบเอ็ด วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ให้เธอช่วยมารับไปเธอคงไม่ใจร้ายมาทำอย่างคนนั้น ก็ใจมันเป็นแผลว่าเธอช่วยคอยมาพยาบาลอากาศอย่างนี้มันต้อง ไอ ซี ยู